เชฟผู้ท้าชิงเชฟโอมาสุดยอดเชฟหนุ่มแห่งดินแดนเปรูก้าวเข้าสู่ Kitchen Stadium เพื่อท้าชิงความล้ำเลิศในรสชาติกับเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นอย่างเชฟบุญธรรมในโจทย์วัตถุดิบหลักปูขนฮอกไกโดการแข่งขันความล้ำรสของเชฟทั้งสองที่ต่างด้วยสไตล์ก็สามารถรังสรรค์เมนูออกมาประชันได้ครบทั้งสี่เมนู และต่อไปนี้จะเป็นการชิมเพื่อทำการตัดสินครับกรรมการของเราในวันนี้คุณอนันต์โรจน์ทางสุภานิชนักเขียนเรื่องอาหาร food writer คุณประวิทย์เปลืองอักษรบรรณาธิการบริหารหนังสือ Food Stylist คุณศักดิ์สิทธิ์งามประมวลกรรมการบริหารร้านโทโรโรซูชิ เชฟแพทริกมาร์ตินหัวหน้าพ่อครัวใหญ่จากร้านอาหารญี่ปุ่นซูมาและคุณไดอาน่าจงจินตนาการนักแสดงพิธีกร อันดับแรกเป็นเมนูชิ้นคำโตที่สุดสร้างสรรค์ของเชฟผู้ท้าชิงเชฟโอมาครับ
ครับเราจะเริ่มต้นเลยกันนะครับจานแรกเลยครับ
ค่ะเซบิเช่เป็นอาหารที่เป็นที่นิยมมากของทางเปรูนะคะก็คือจะใช้อาหารทะเลเป็นหลักก็คือในจานนี้ก็จะใช้ปูนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของซอสก็คือมีน้ำมะนาวแล้วก็พริกเหลืองนะคะ
ผมว่า ใกล้เคียงอาหารไทยมากมีความจัดจ้านก็จานนี้ผมชอบครับ
Thank you.
ได้ทั้งเปรี้ยวจากน้ำซอสนะฮะแล้วได้ทั้งหวานจากมันเชื่อมรสชาติคล้ายๆยำหรือต้มยำบ้านเราจานนี้อร่อยมากครับ
จานต่อไปเป็นเมนูความอร่อยหลากมิติที่เต็มเข้มในรสชาติ
จานนี้นะคะก็เรียกว่าคาซ่าสามรสก็คือแต่ละลูกก็คือจะใช้ซอสที่ต่างกันไปค่ะ
A chilled potato puree, the first thing I thought, this is gonna be very gooey, but it's absolutely not. It's, it's a very nice texture and accompanies the crab very nicely. Enjoyed it.
Thank you.
ถัดไปเป็นเมนูกรอบกรุบที่คลุกครบความอร่อย
อันนี้เป็นคาราเกะปูขนนะคะแล้วก็ ราดด้วยซอสทาท่าค่ะ ก็คือในเปรูก็จะมีอาหารที่เป็น คล้ายๆคาราเกะของที่ญี่ปุ่นนะคะชื่อฮารายานะคะ
ตัวเนื้อของปูเนี่ยผมว่ามันอร่อยมากยิ่งถ้าได้ทานกับทางครีมซอสที่ให้มาเนี่ยผมว่าเข้ากันมากรสชาติมันเค็มขึ้นมานิดนึงครับแต่มันตัดกันดีมากเลยครับ
Thank you. ขอบคุณครับ
จานนี้น่าสนใจครับแล้วก็โชคดีมากที่เชฟเนี่ยทอดปูสุกกำลังพอดีคือไม่สุกจนเกินไปหรือดิบจนเกินไปทำให้เนื้อปูเนี่ยโดดเด่นมาก
Thank you.
Thank you.
และต่อไปเป็นเมนูปรุงข้นที่อร่อยเด่นแบบสุดบรรยาย
อันนี้เป็นจานสุดท้ายนะคะ เรียกว่าซูดาโดค่ะ เป็นเนื้อปูผสมด้วยซอสที่คล้ายๆบูยาเบสนะคะ แล้วก็มีฟักทองญี่ปุ่น
I really enjoyed the, the, the crab because the texture is just right. It's just cooked right, really, really nice. And because the technique that you said, this, the sweating process and that, the crab really absorbs uh, the flavor of the broth, and you get that with every, every little bit. This particular part of crab, I think, is, is one of the best parts for soups and, and, and things like this, because it gives a very unique texture and uh, yeah, it was very nice. Enjoyed it. Thank you.
Thank you.
รสชาติกำลังกลมกล่อม นุ่มนวลและในขณะเดียวกันเนี่ยทานเข้าไปแล้วรู้สึกอารมณ์ดีด้วยค่ะ
Thank you.
อันดับต่อไปเป็นอาหารจากเชฟกระทะเหล็กเชฟบุญธรรมครับ เมนูแรกเป็นเมนูลัดฟ้าที่ส่งด่วนมาพร้อมความอร่อย
เมนูนี้เป็นเมนูจานแรกนะครับ ก็คือเป็นปูขนนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นสลัดนะครับ ชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือฮอนโมโนโตเกียวสลัดนะครับ สลัดลัดฟ้านะครับ
รสชาติของปูวันนี้โดดเด่นมากครับ เพราะว่าไม่ใช่ลักษณะของเนื้อปูปกติ ที่เราพบกันทั่วๆไป เพราะว่าความหวานของเนื้อปูที่เชฟใช้ปูที่สดจริงๆ แล้วก็ฉีกเป็นฝอยเนี่ย มันทำให้คลุกเคล้าเข้ากับน้ำสลัดได้เป็นอย่างดีทำให้สลัดจานนี้อร่อยมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อันดับต่อไปเป็นเมนูล้ำรสที่ขับกล่อมความอร่อยอย่างลงตัว
เมนูนี้ก็คือโอโฮซุกิไคชวานมูชินะครับ ก็คือไข่ตุ๋นปูขนนะครับ ซึ่งโอโฮซุกิไคนี่เป็นทะเลที่ปูขนที่ญี่ปุ่นนี่อยู่เยอะนะครับ ก็เลยเป็นชื่อของเมนูตัวนี้นะครับ
ต้องเรียกว่าเป็นเมนูไข่ตุ๋นที่สมบูรณ์แบบจริงๆ จุดเด่นของจานนี้คือการเอาปูนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบโจทย์หลัก และหอยเม่นจากฮอกไกโดเช่นกัน ในเมื่อสองสิ่งนี้มารวมกันเนี่ยก็ถือว่าอันนี้ประทับใจครับ
ขอบคุณมากครับ
เมนูถัดไปเป็นเมนูราดรสความอร่อยที่สุดแสนจะละมุนลิ้น
เมนูนี้คือเคคานิอาชิโนะอาวาบิซอสนะครับ ก็คือเป็นซอสหอยเป๋าฮื้อสดนะครับ
ชิ้นเนื้อปูที่บอกว่าเป็นกล้ามที่ใหญ่ที่สุด พอได้รับประทานเต็มปากเต็มคำดีครับ แล้วก็การจัดเรียงน่ารักมากครับผม สวยงามมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เป๊ะมากนะครับ ใช้เครื่องปรุงไม่ได้เยอะนะครับ แต่สามารถชูรสชาติเด่นของเนื้อปูขึ้นมาเนี่ยได้โดดเด่นมาก ผมชอบเมนูนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
และจานสุดท้ายเป็นเมนูรวมสหายจากอาณาจักรแห่งท้องทะเล
เชฟบุญธรรมต้องอธิบายแล้วครับนี่คืออะไรซุปอะไรกัน
ครับอันนี้เป็นคานิมิโซะไคเซนยากินะครับเป็นหม้อไฟครับแล้วก็จะมี ทั้งน้ำมันปูนะครับแล้วก็เนื้อปูอยู่ข้างในครับผมผสมผสานเป็นซีฟู้ดเป็นอาหารทะเลนะครับ
Very, very nice. The, the crab meat is very easy, accessible. It's, uh, it's been broken out of the shell, um, but to replace the flavor of the shell, uh, Chef Boateng used the, the, the kani miso, which is, uh, I think is very, very nice. It gives the soup a nice, rich flavor. Um, I think the, the serving it over the charcoal while it's still boiling is, uh, is amazing, because dishes like this are only good when they're really, really hot. Um, and uh, enjoy it a lot. Very, very nice. Thank you very much. ขอบคุณนะครับ
ครับชิคริมาเซ
ครับเป็นประสบการณ์ที่ผมเรียนได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปฮอกไกโดเลยปูขนฮอกไกโดจะแสนอร่อยวันนี้มารวมอยู่ที่นี่หมด แต่ละเมนูหลากหลายกันทั้งแบบเปรูทั้งแบบญี่ปุ่นแท้ผสมไทยอะไรเนี่ย พอผมมองดูสายตาและแต่ละท่านเนี่ยสายแววความประทับใจออกมาเห็นชัดเจนเลยครับเชิญลงคะแนนเลยครับ
และการแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิงเชฟโอมาและเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นเชฟบุญธรรมกับโจทย์วัตถุดิบหลักคือปูขนฮอกไกโดในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยจะประกาศณบัดนี้
และผู้ชนะเลิศได้แก่ เชฟกระทะเหล็ก เชฟบุญธรรม
แล้วก็เป็นทางด้านเชฟกระทะเหล็กที่ใช้ความเก๋าในรสชาติรังสรรค์เมนูตอบโจทย์วัตถุดิบได้ครบรสกว่าทำให้เอาชนะเชฟผู้ท้าชิงไปได้ด้วยคะแนน เจ็ดสิบต่อ หกสิบสองจุดห้า
The Iron Chef, uh, Chef Boontham, I think it was very clear that uh, execution was, was done at the highest level. All of the dishes were perfectly balanced. Uh, is, is the complicated thing to do, and to get these details right, it's important to, to be well on it.
เชฟผู้ท้าชิงนะครับสองจานแรกถือว่าเรียกว่ากรรมการทุกคนนี่แปลกใจเลยส่วนของเชฟกระทะเหล็กซุปจานสุดท้ายนี่แหละครับจานนี้ บอกตรงๆว่าชนะ
ตัวซุปสุดท้ายมันเปรียบเสมือนว่า เราได้กินเหมือนกินปูทั้งตัวเลยนะแค่ซดน้ำซุปแค่คำเดียว
จานสุดท้ายที่นำมาเสิร์ฟเนี่ยเป็นจานที่ส่งมาจากสวรรค์จริงๆค่ะเพราะว่าอร่อยมากๆค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจนครับว่าเชฟกระทะเหล็กนะครับชนะใจกรรมการได้ครับ
ถือเป็นชัยชนะที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งของเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นเชฟบุญธรรมครับ